ณดินแดนอันไกลแสนไกล เหล่าเทเลทับบี้ออกมาวิ่งเล่น
1
1
2
2
3
3
4
4
Teletubbies.
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ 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 ถึงเวลาสนุกแล้วสิ
Tinky Winky,
Tinky Winky,
Dipsy, La La,
La La,
Po, Teletubbies. Hello.
Uh-oh.
Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies.
Uh-oh.
อ้าว เทเลทับบี้หายไปไหนแล้วล่ะ
เออพอ
เออดิปซี่
หมวกดิปซี่
หมวกดิปซี่ หมวกดิปซี่ ดูสิหมวกดิปซี่
หมวกดิปซี่ หมวกดิปซี่
หมวกดิปซี่
หมวกดิปซี่
ดูสิหมวกดิปซี่ ฮะ
หายไปแล้วอ่ะ
หมวกดิปซี่
หายไปแล้ว
หายไปแล้ว หายไปแล้ว
เอ๊ะ
ทิงกี้วิงกี้
ดิปซี่ ลาลา
โธ่
สวัสดี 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 มาเล่นดินเหนียวในบ้านกัน เล่นดินเหนียวกัน ผมชื่อรูเบน และนี่พี่ชายผมเลียมครับ น้ำจะทำให้ดินเหนียวนิ่ม ผมจะทำหัว ส่วนเลียมทำอะไรอยู่อะ
ทำหัวเหมือนกัน
อืม อืม อืมปากกว้างกว้าง อืม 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 เอ๊ะอืม อืม หู อืม หวีผมสักหน่อย ดูดีอ่ะ อืม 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 อืมอืมอืม เฮ้ย เอ้ยหล่อแล้วอ่ะ จัดทรงผมให้ดูดีหน่อย ผมชอบเล่นปั้นดินเหนียว เลียมไม่ยอมใช้ฟองน้ำอ่ะ เออเออ เสร็จแล้วล่ะ
บาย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 
บายบา ยบายบาย บายบา
บายบายฮ่า
ย
บายเอาอีกอ่ะไม่เอาอ่ะเอาอีกอ่ะ
บายบายบาย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีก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 
เอาอีก เอ๊ะโอ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี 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 มาเล่นดินเหนียวในบ้านกัน เล่นดินเหนียวกัน ผมชื่อรูเบน และนี่พี่ชายผมเลียมครับ น้ำจะทำให้ดินเหนียวนิ่ม ผมจะทำหัว ส่วนเลียมทำอะไรอยู่อะ
ทำหัวเหมือนกัน
อืม อืม อืมปากกว้างกว้าง อืม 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 เอ๊ะอืม อืม หู อืม หวีผมสักหน่อย อืม ดูดีอ่ะ อืม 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 อืมอืมอืม เฮ้ย เอ้ยหล่อแล้วอ่ะ อืม จัดทรงผมให้ดูดีหน่อย อืม อืม ผมชอบเล่นปั้นดินเหนียว เลียมไม่ยอมใช้ฟองน้ำอ่ะ เออเออ อืม นะ อืม เสร็จแล้วล่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบา ยบายบาย
บ๊ายบาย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 
<laughs> แอ
ดิปซี่มีตาสองข้าง
อ๋อ ดิปซี่มีตาสองข้าง หนึ่ง สอง ดิปซี่มีตาสองข้าง ดิปซี่มีตาสองข้าง
ดิปซี่มีปาก
อ๋อ ฮะอ่า ฮะ อืม อืมอืมอืม อืม ปากดิปซี่ ปากดิปซี่ ปากดิปซี่
ดิปซี่มีจมูก
นี่ไง จมูกดิปซี่ จมูกดิปซี่ จมูก
ดิปซี่มีหูสองข้าง
นี่ไง หนึ่ง สอง ดิปซี่มีหูสองข้าง
ทิงกี้วิงกี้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 วิ เอโอ
เอโอทิงกี้วิงกี้
เอโอดิปซี่
ทิงกี้วิงกี้มีตาสองข้าง
ทิงกี้วิงกี้มีตาสองข้าง
อ๋อ
หนึ่ง สอง
โอ้ หนึ่ง สอง ทิงกี้วิงกี้มีตาสองข้าง
ใช่
<laughs>
ทิงกี้วิงกี้มีปาก
ปากทิงกี้วิงกี้
โอ้
ปากทิงกี้วิงกี้
โอ้ ปากทิงกี้วิงกี้
ใช่
ทิงกี้วิงกี้มีจมูก
จมูกทิงกี้วิงกี้
โอ้
จมูกทิงกี้วิงกี้
จมูกทิงกี้วิงกี้
ใช่
ทิงกี้วิงกี้มีหูสองข้าง
ทิงกี้วิงกี้มีหูสองข้าง
โอ้
ทิงกี้วิงกี้มีหูสองข้างหนึ่ง สอง
ทิงกี้วิงกี้มีหูสองข้างหนึ่ง สอง
ใช่
บ๊ายบายดิปซี่
บ๊ายบายทิงกี้วิงกี้
ลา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  ลาลา ลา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  เอโอ
เอโอลาล่า
เอโอดิปซี่
ลาล่ามีตาสองข้าง
ลาล่ามีตาสองข้าง หนึ่ง สอง
หนึ่ง สอง ลาล่ามีตาสองข้าง
ลาล่ามีปาก
ปากลาล่า ปากลาล่า
ปากลาล่า ปากลาล่า
ลาล่ามีจมูก
จมูกลาล่า จมูกลาล่า
จมูกลาล่า
<laughs>
ลาล่ามีหูสองข้าง
ลาล่ามีหูสองข้าง ลาล่ามีหูสองข้างหนึ่ง สอง
ลาล่ามีหูสองข้าง หนึ่ง สอง ลาล่ามีหูสองข้าง บ๊ายบายดิปซี่
บ๊ายบายลาล่า
ลาลาลา
เอโอโพ
เอโอดิปซี่
ดูนั่นสิ ไม่มีใครเห็นตาปากจมูก หรือหูของโพเลย เพราะเขาใส่หมวกของดิปซี่อยู่
หมวกดิปซี่
พ่อหมวกดิปซี่
โพตัวซน
พอตัวซน
พอตัวซน หนีเร็ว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 พอตัวซน
พอตัวซน
พอตัวซน
พอตัวซน พอตัวซน พอตัวซน เฮ้ยพอตัวซน พอตัวซน พอตัวซน เฮ้ย
หนี
พอตัวซน
หนีหนีหนี
เฮ้ยอย่าหนี หายไปไหนเฮ้ย เฮ้ย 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 ออกกันนะ
ออกกันนะ ออกกัน
ออกกันนะ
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 ออกกันนะออกกันนะ
ออกกันนะ ออกกันนะ ออกกัน ออกกันนะ ออกกัน ออกกัน
ออกกันออกกัน โอกันนะ โอกัน
โอกัน
โอกัน โอกันนะ
เอ๊ะ
โอ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ไม่ไม่ ไม่ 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 ไม่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
จ๊ะเอ๋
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 ไม่
ไม่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
ตะวันลับขอบฟ้า เทเลทับบี้บอกลาบายบาย
บายบาย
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 บายบาย บายบาย